สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง
เก็บผักบุ้งมากิน
ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาสวนคือเก่าพี่น้อง มามื้อนี้มาสองตายาย มากินข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับเบิ่งกันนะมีหยังแหน่มื้อนี้ง่ายๆพี่น้องง่ายๆอืม
มาแม่มึก เตรียมยัง
ง่ายๆพี่น้องมาสองตายายกินแบบง่ายๆเนี่ยเอ้ยบรรยากาศทอดปลาหมึกบ่ทอดปลาหมึกกับตำบักหุ่งเอามาอืมกรอบจ้ะกรอบเยอะ
กบเอา
อืมเนี่ยพี่น้อง
ไปเนี่ยกบเอา
ชีวิตแบบเรียบง่ายด้วยเนาะอืม
เก็บผักบุ้ง
อืม
มันบัวมันบัว
อืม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 นะครับ
แซ่บมาก
มาแรงมาคำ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 ยังเห็ดดึงหญ้าดึงหญ้าดึงมะพร้าวดึงน้ำมะพร้าวดึงจัดลองจัดหยังอ๋อครับ
ไปมาแกงทำไม
อืม
ไม่ได้แกงทำไม
นั่นก็คือกิน
คือเขาเหรอ
โอ้ยผมไม่ต้องทำให้โอ้มันตัดมาอืมอืม
เราเอาจอกแก้มั้ยเราเอาจอกป่ามั้ยนี่หรือนะ เอาไปก่อนนะเอาแก้เอาไปคุยกันเอาเอาเอาไป
อืม
อยากกิน
อืม น้ำหงก็ปลาเกษตรพี่น้อง ปลาเกษตรหาตรงกลางทางนะ บ่ได้มาหลายคนก็เลยบ่ซื้อหยังมากิน เอาไง ทอดปลาหมึกแล้วก็ น้ำหงกินก็แล้วก่อน กินพ่อ มีพลังงานพี่น้อง ค่ำมาจักหน่อยแดดลมลมตกก็สิได้ ลงหัวลงสวน
ยังบักนาวคน สอนมาถูกพี่นะ
อืม
สอนว่า ให้น้ำ ตั้งไว้
อืม เอาโค้งมาลงมาลงไปง่ายง่ายมาจาก หนึ่งสองสามสี่ห้าต้น หกเจ็ดแปดแล้วต้นออกต้นต้นนี้เหี่ยว มันโค้งกดลองง่ายถามว่าไหม มันกี่เสียดายมัน เอาไว้พวกเป็นหน่วย หมูข้าวกัน แพงอะไรแพงแพงพี่น้อง หลังสวนเนี่ย มารับซื้อ โลละ สามสิบเอ็ดบาท
แต่ก็เคยกินจากมัน
เนี่ยสังเกตว่า ทางข้างมันไม่ขายมันแพงไม่คนซื้อกินเขาส่งเขาโรงงานอย่างเดียว ส่งเขาแปรรูปอย่างเดียว อืม แม่สาคุณภาพ ของข้าวแพง พอแพงปุ๊บ มีการลักกันพี่น้อง
เอ๊ะ
ลัก มันแพงเนาะ ร้อยง่ายก็ สามพันอยู่นะ มันแต่เรื่อง ผู้กลางทางปกติมันถึงนี่ ขายออกขาวขาวอ่อนแล้ว ไม่รู้ว่าไม่อย่างหรอกมันขายอ่อนแพง
ขายอะไรตามจริงเหรอ
ไม่สิซื้อกินนะนั่นว่า มีที่ห้าบาทมันพอกินมั้ย ยี่สิบบาทนี่พอกินนะ เออสวน บ่ได้แค่สามสิบบาทแล้วไหมสามเอ็ดบาทแล้ววันนี้เขาเขาสิไปส่งไปขายไปนั่นไปนี่ ซื้อหน่วยละขายหน่วยละสี่สิบห้าสิบไปซื้อกินนะเอาจริง แต่ว่าอาจจะเป็นน้ำหนาว งานมะพร้าวเขาออกเมื่อหน้าแล้ง บ่ออก
เอาไปแช่
ผลผลิตบ่หลาย มันแพง เพราะความต้องการที่มันหลายเราลงมาบอกที่เขาผลิต ได้สนับสนุน ส่งออกแพงแน่ มันบ่พอกันมันเลยแพง ตอนนี้มันถือก็ถือถือดูละสามบาทสี่บาท จืดชีวิต ของคนเฮาพี่น้องเอ้ย มันว่าอยู่ไม่กัน กระทุกกระทุกคือกันเบิด กับ เอ้า มันพอใจส่ำใดก็มีความสุขได้คือกัน ตำบักหุ่งกับ อ่า
แซ่บอยู่เผ็ด
ทอดปลาหมึกแห้งแล้วก็ตำผักกระเฉด ส่ำนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง
โอ้ยแกงน้ำมัน โอ้ยแดดมัน
อืม
อืมเผ็ด
อืมดื่มม่วงมากินน้ำเนาะ หอยหอยโอเค หม่อแจน้ำแข็ง ลืมจ้ะ อืม
แซ่บอยู่มัน
อ่าอืม อืม มาสวนกับ ประเทศประเทศที่เรา มันมาหลายอย่าง เป็นเรื่องมาเบิ่ง ก็ว่าบักพร้าวเสียว่าซั่นว่าน้องบ่ได้มาเฝ้าก็สิเสียแน่นะ อืม อ่า เดือแก้ว
มันบ่หลับมื้อคืนก็ได้โอ้ เพิ่นว่า ตีสาม สามมื้อสี่มื้อมันหลับ
นอนดึกปานนั้นยังนอนบ่หลับอยู่
มันบ่หลับ ตาแข็งที่ มันกินรำคาญเจ้าของมันบ่หลับ เห็นมันเหมือไปงานศพมา มันมาจากมื้อ
อืม
ปวดกระดูกกระเดี่ยง เฮ้ย
อืม
หมามันยัง
มีน้ำ
กำลัง ตั้งผุนกำลัง
อืม
ตั้งผุนกำลังหรอ
นี่น่ะโอ้บ่ต้องเลย อืม อืมพี่น้องเอ้ยคือ อืม แต่แดงแม่น อ่าเผ็ด
แต่ เอาข้าวมาแซ่
งามแก่บ่ อืม ครับ
แกง
อืม พี่น้องกินกินพี่น้อง มันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อืม อ่า มันเป็นเสียบ ทั้งแดดทั้งร้อน ว้า มากที่หอดพี่น้องเอ้ยสวนกันเฮ็ดไว้ ปลูกไว้แล้วค่ะ มองมาเบิ่งก็ย้าน มันมาลักมันก็คือฮอด แล้วมัน ดีมากค่ะ มีความสุข บ่ได้มาเฮ็ดเขาเขามอนมอนอยู่แล้วใช่ไปสวนไปบ่นอ ไปไป จะง่วงซะบ่บ่ได้ไปก็คิด เดี๋ยว สบายใจละ
กางเกงก็บ่ใส่แล้วเนาะ
ข้าวก็ไม่เลย เดี๋ยวผ่านไปน้องข้าวเนี่ย อืมเห็นบ่พี่น้อง กำลัง กำลังติดลูก อืม ออกดอกออกผลกำลังงามพี่น้องต้นกำลังพอดีพอดี มันเสียง่ายมันคนมาลักง่ายเพราะมันบ่สูง มันว่าตัดชุบกระโดดบ่ได้ขึ้นไปปีนเนาะ อืม นี่พี่น้อง บ่ได้มากก็ถอด อืม ต้นน้อยต้นใหญ่แน่มันตายก็ปลูกแทนกันเลยบ่คนละรุ่นพี่น้องพากัน เริ่มออกกันแล้วล่ะ ต้นแรกๆก็สี่สามปีสี่ปีกว่าปีสามปีกว่า ติดหน่วย กำลังดก ในน้ำก็มีร่องในร่องก็มีน้ำอยู่ตลอด บ่ขาดมะพร้าวมันก็เลยอุดมสมบูรณ์พี่น้องอู้ไม่ หน้าที่เบิดอันนี้ ตัวไหนมาติดเลย ไม่ ออกกันหมดแล้วพี่น้อง สองปีกว่า โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ มาสวนวันอาทิตย์ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
โอ้ย ฮ้อนบ่ไหว
อืม
ไหว